สวัสดีค่ะ สวัสดี ฮัลโหล ฮัลโหล test นะคะ เสียงตามสายฝ่ายประชาสัมพันธ์ผ่านโลกโซเชียลหรือว่าโลกออนไลน์นะคะ ส่วนป้านั่งอยู่ที่ไหน บอกไม่ได้ นะคะ โอเคนะคะ ตอบมานิดนึงนะคะ ชื่อ อ่ะ เป็นคำพูดของ ฝรั่งชาวอังกฤษนะคะ บอกว่า นายมาร์ตินวิลเลอร์นะคะ บอกว่าข้อเสียของคนไทยคือคนไทยไม่ภูมิใจในตัวเอง คนไทยชอบมองว่าประเทศอื่นดีกว่าตัวเอง ว้าย ไอ้นี่มันแอบด่า มันแอบด่ารอ10ค่ะ จริงๆ มันแอบด่ารอ10ค่ะ เพราะว่าอะไรอะรอ10นะคะ มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะคะ แล้วก็ ขนข้าราชบริพารเนี่ยเห็นเขาบอกว่าโรงแรมที่สนามบินเนี่ยเช่าเป็นชั้นเลยนะคะ ด้วยงบประมาณของประเทศไทยอะนะคะ งบเขาเรียกว่า งบเทิดพระเกียรติ ของพระมหากษัตริย์นะคะ คือเช่าให้ข้าราชบริพารเนี่ยมาอยู่ที่ประเทศเยอรมัน แล้วก็มาสร้างวังอยู่ที่ประเทศเยอรมัน รู้สึกว่าหลายแห่งนะคะ ไม่ใช่แห่งเดียวนะคะ มาตีนเนี่ยมึงเนี่ยมึงเลยเนี่ยมึงเลยเนี่ย ไอ้นี่นะคะ มันแอบด่ารอ10ค่ะ เพราะรอ10ไม่ชอบอยู่ประเทศไทยมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรแล้วนะคะ ก็อยู่แต่เมืองนอกนะคะ ก็อยู่แบบชีวิตแบบชิวๆอ่ะ ท่านอยากจะทรงใส่ผ้าเสื้อในท่านก็ทรงใส่ได้ ท่านทรงผ้าใส่กางเกงในวิ่ง ท่านก็ทำได้ เพราะว่าเป็นประเทศที่เสรีประชาธิปไตยไงคะนะคะ ไอมาตินเนี่ยมันแอบด่ารอ10ค่ะ พวกคุณไม่รู้อะไร ด้วยแอบด่าประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าประเทศเองเนี่ย ก็ มันสร้างวังอยู่ที่ เมืองจีนนะคะ ได้ข่าวว่าวังใหญ่มากนะคะพูดถึงวังที่ เยอรมันเนี่ยป้าจะบอกเลยนะคะว่าค่าภาษีโรงเรือนเนี่ย กูไม่อยากจะพูดว่าปีละเท่าไหร่นะคะ แล้วเห็นว่าปีที่แล้วที่ขนเงินเข้ามาที่ประเทศเยอรมันเนี่ย เฉพาะภาษีที่ต้องเสียนะ800 ล้านยูโรค่ะ นะคะ คือค่าส่วนต่างค่าเสียภาษีนะคะ ที่เอามาไอ้นี่มันต้องว่าในเขาเรียกว่ามันว่าในหลวงร10ไอ้มาตินวิลเลอร์เดี๋ยวป้าจะถามมัน มาติน มึงอยู่ประเทศไทย25 ปี กูอยากจะรู้ว่ามึงได้สัญชาติไทยหรือยัง นะ แล้วกูก็อยากรู้ว่ามึงมีลูก3 คนลูกมึงไปไหน เมื่อก่อนเนี่ยโอเค ตอนคลิปที่ออกมาที่ว่าเมียหนีเนี่ย เลิกกับเมียแล้วเนี่ย เห็นอยู่กับลูกอะชีวิตคุณภาพลูกเนี่ยโอ้แบบ คือกินข้าวกินปลาแบบคนไม่มี เนาะเหมือนกูตอนเด็กๆเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เหมือนกูตอนเด็กๆมีปลาตัวหนึ่งขยำแบ่งกันอย่างนั้นอะเลี้ยงลูกแบบนั้นอะมาร์ตินเนี่ย ความภาคภูมิใจของมึงนะ แล้วเมียไปไหนแล้วเมียไทยมึงอะเขาหนีหัวเขาหนีไปไหนแล้วคะ มีหลายคนเขาบอกว่าเมียมันเป็นสลิ่มไม่ใช่ค่ะ มันเนี่ยไม่ได้ต่างจากอีชื่ออะไรวะ ลืมชื่อว่าป้าจะเป็นคนที่ลืมชื่อคนนะคะแต่คุณจะจำเนื้อเรื่องได้ที่มันบอกว่า คุณคนอีสานคุณลืมรักในหลวงแล้วใช่ไหมคะอะไรเงี้ยอีนั่นน่ะ ลืมชื่อมันป้าจะเป็นคนที่ลืมชื่อคนนะคะแต่ว่าชื่อเนื้อเรื่องนะป้าจะจำได้ป้าจำมันไม่ได้แล้วจริงๆจะจำหน้ามันได้ที่มันร้องไห้ที่มันไปขอวีซ่าไปอเมริกาแล้วเขาไม่ให้อ่ะ โอเคไม่มึงมันเอางี้คุยกับมันนิดหนึ่ง มาร์ติน มึงอยู่ประเทศไทยนะ25 ปีเนี่ย มึงมาทำอะไรที่ประเทศไทย กูไม่เชื่อหรอกว่ามึงเนี่ย จบ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ เพราะว่าส่วนกูเนี่ยกูอยู่ในสังคมฝรั่งสังคมที่ว่าคนมีการศึกษาเพราะว่าผัวกูก็เป็นผู้บริหารระดับสูงนะ ดูจากกิริยาท่าทางมึงแล้วแล้วก็การพูดการจาเนี่ยอย่างเก่งมึงก็จบแค่ภาคบังคับของอังกฤษ และเป็นไงบ้างล่ะความภาคภูมิใจของมึงตอนนี้ลูกมึงอ่ะ มึงมีเงินให้มันเรียนหรือยัง แต่เท่าที่ออกคลิปพักหลังๆไม่เห็นคุยเรื่องลูกแล้วแสดงว่าเมียอาจจะเอาลูกไปแล้วก็ได้ เพราะลูกเมียเขาไม่คือเมียมึงอ่ะเขาคงไม่ใช้ชีวิตพอเพียงกับมึงไม่ได้หรอกนะ สงสัยเหลือเกินนะคะว่ามันมาอยู่ที่ประเทศนี้ทำไมเพราะว่าหนึ่งสวัสดิการก็ไม่มีมันป่วยมันก็ต้องหาสตางค์ไปหาหมอเอง เพราะว่าอะไร เพราะถ้ามันไม่ใช่ประชาชนคนไทยมันไม่มี30 บาทรักษาทุกโรครักษามันแล้วค่ะมันไม่เหมือนที่ประเทศอังกฤษ ที่ประเทศอังกฤษนี่นะคะเขาก็จะรักษาฟรี ฟรียันยาสีฟันนะกูก็ไม่รู้แม่งฟรีอะไรกันนักหนาที่อังกฤษนะคะแล้วมึงรู้หรือเปล่ามาร์ตินกูจะบอกอะไรมึงอย่างหนึ่งนะ ในหลวงที่มึงอวยเนี่ยว่าอุ้ยในหลวงสอนดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยสอนให้มึงพอเพียงแล้วมึงก็ทำตามพอเพียงมึงรู้หรือเปล่ามาร์ติน ถ้ามึงบอกว่ามึงจบเกียรตินิยมจากอันดับหนึ่งอะมึงต้องเข้าใจสิ่งที่กูพูดในหลวงไทยร่ำรวยมั่งคั่งเป็นพระราชาที่มั่งคั่งอันดับหนึ่งของโลกไม่นี่วงเล็บน่าจะเพราะพระราชานะถ้าเป็นคนธรรมดานักธุรกิจกับบิลเกตนะคะ เป็นพระราชาที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลก ค่าใช้จ่ายของเจ้าปีเดียวของประเทศไทยอะมากกว่าทรัพย์สินของแม่ควีนของมึงที่อังกฤษอีก มึงด่าแม่ควีนได้นะ มึงไม่โดนจับมึงก็จะโดนปรับธรรมดามึงลองด่าในหลวงดิ ไอสัตว์ภูมิใจมากเลยกับมาตรา112มึงแน่จริงมึงลองแกล้งถามก็ได้มึงไม่ต้องอะไรมึงเป็นคนรักเจ้าเนี่ยมึงถามว่าในหลวงครับ ท่านร่ำรวยเงินนั้นท่านได้แต่ใดมามึงกล้าถามไหมมาเต้น มีเงินเท่าไหร่นะล้าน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 กูจำไม่ได้แล้วตัวเลขเยอะมาก มึง search ในนิตยสารฟอร์บก็ได้นิตยสารกินเนสบุ๊กก็ได้นั่นแหละ อันเนี้ยแน่นอนที่สุดของโลก มึง search เลย คนไทยชอบมองประเทศอื่นดีกว่า คือมึงต้องเข้าใจนะว่าประเทศไทยเนี่ย กูไม่รู้จะพูดกับคน แบบมึงยังไงดีเลยวะ เย็ดแม่งว่าเครื่องบินนะใครสร้างวะ ฝรั่ง แต่ไม่ใช่ชาติพวกมึงรู้สึกจะเป็นคนอเมริกันสองพี่น้องไม่ใช่มึงหรอกถ้ามีความคิดอย่างมึงนะมึงก็ไถนาของมึงไปนะเมียมึงก็หนีตอนนี้มึงขนาดเมียมึงหนีไปตั้งนานยังไม่มีใครเขาเอามึงเลยไอ้มาตินก่อนที่มึงจะไปสอนอะไรใครนะ มึงดูแลตัวมึงเองก่อนมึงเอาครอบครัวมึงเนี่ยครอบครัวมึงเนี่ยให้อยู่เย็นเป็นสุขก่อนมึงเอาครอบครัวมึงเนี่ยให้มีความสุขก่อนมึงต้องทำให้เมียมึงมีความสุขก่อนลูกมึงได้ทัดหน้าเทียมตากับคนอื่นก่อนลูกมึงเรียนโรงเรียนอะไร ลูกมึงมีการศึกษาระดับไหน และก็ความเป็นไทยที่มึงชอบนักเท่าหนาเขาส่งลูกมึงเรียนฟรีไหม กูถามมึงแค่นี้ละมาติน ไอ้สัตว์ คือบางทีนี่นะบางทีมันพูดอะเราเข้าใจว่ามันอวยเจ้าแบบโหนเจ้าแล้วโหนนะกูเห็นว่ามึงโหนเนี่ย มึงก็อย่างอีนั่นแหละกูก็ลืมชื่ออีกแล้วว่ะ หาแดกค่ะเขาก็จ้างมันเป็นวิทยากรแบบนี้แหละค่ะ แหมฝรั่งชื่นชม ในหลวงส่งให้พอเพียงไอ้ มาตินกูจะบอกอะไรมึงนะ ถ้าในหลวงเขาสอนให้คนอื่นพอเพียงและตัวเขาพอเพียงนะแค่เป็นกษัตริย์เป็นราชวงศ์ที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกแล้วเนี่ย ไม่เอาเงินเดือนหรือเงินรายปีเนี่ยปีละ 20,000 ล้านเนี่ย เอามาสร้างโรงพยาบาลเอามาสร้างโรงเรียนเอามาสร้างบุคลากรดีๆอ่ะ กูจะชมในหลวงกูเองไม่ต้องให้มึงชมหรอกไอ้เหี้ย นี่กูเห็นชัดๆเนี่ยเกิดมาพวกกูนะต้องกินยาประสาทนอแรด ตอนหลังเปลี่ยนชื่อเป็นประสาทโบแรด ชงยาก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กกินแต่ประเทศมึงอังกฤษอ่ะเขาเคยต้องให้พวกมึงมา อดอยากไหม เขามีเงินให้มีเงินช่วยมียาเนี่ยก็ไปก็เสียเหมือนธรรมเนียม30 บาทรักษาทุกโรคนะคะประเทศทางยุโรปที่เจริญแล้วนะคะ ที่ป้าอยู่ตรงปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อย ถ้าเป็นพลเมืองของเขาวงเล็บนะคะต้องเป็นพลเมืองของเขาหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะได้อยู่นะคะ ส่วนป้าเนี่ยรอ PR ค่ะ <laughs> แค่สัญชาติสวีเดนน่ะคือสัญชาติสวีเดนก็ยิ่งใหญ่สำหรับป้าแล้วนะคะการถือพาสปอร์ตสวีเดนนะโอเค มึงถือพาสปอร์ตใจไทยหรือยังไอมาตินมึงอยู่มา25 ปีอะฮะ นี่คือความไม่ยุติธรรมทางสังคมที่เขาไม่ได้ให้มึงอะ กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงได้ป่ะแต่กูรู้แน่ๆน่ะ เอางี้ละกันคนชาติเดียวกูอะอยู่มาตั้งนานอยู่มา20 กว่าปีแล้วเหมือนกัน ชื่อโจนัสอะเขายังไม่ได้เลยสัญชาติเขาต้องต่อวีตลอด แต่พวกกู ไปอยู่ไม่ต้องแต่งงานก็ได้นะคะไปอยู่ประเทศเขาตามที่เขากำหนดเขาก็ให้สัญชาตินั่นคือความยุติธรรม ของประเทศนั้นๆนี่ไงความที่มึงกูถามมึงก่อนมึงได้สัญชาติไทยยัง กูถามมึงก่อนมึงอยู่25 ปีเนี่ย แล้วลูกมึงกินอยู่ยังไงฮะ มึงถามลูกมึงไหมว่าชอบใช้ชีวิตพอเพียงไหม เดี๋ยวมึงดูภาพนี้ภาพหนึ่ง มึงเห็นไหมว่าเด็กเนี่ย ผมเกิดในรัชกาลที่9ผมภูมิใจในความเป็นไทยผม ภูมิใจในความพอเพียงมึงเห็นเด็กที่ยากจนแบบนี้ไหม โดยเฉพาะมึงอยู่ขอนแก่นอ่ะกูรับประกันได้เลย ว่ามึงต้องเห็นแล้วก็เห็นเยอะ ถามว่าทำไมคนไทยนิสัยดี คนไทยอ่ะ เขา เรียกว่าอะไรวะมันต้องพึ่งพาอาศัยกันอ่ะ เฮ้ยบ้านนี้จน เฮ้ยเอาช่วยบ้านนี้หน่อยแต่ทำไมคนในต่างประเทศเขาไม่ต้องมายกมือไหว้กันแบบนี้ให้สตังค์กัน 20-30 บาทเพราะว่าอะไร เขาไม่ต้องอดขนาดนี้กัน แต่สำหรับมาตินเนี่ยกูสงสัยอะไรอย่างหนึ่งนะหนึ่งอาจจะมีคดีติดตัว ในประเทศตัวเองและไม่สามารถทำงานได้ในเมื่อไม่สามารถทำงานได้ก็ต้องออกนอกประเทศเพราะอยู่ก็อดตายเปล่าๆมันมีฝรั่งที่ไปอยู่ที่ประเทศไทยเยอะๆนานๆแล้วก็ไม่ได้กลับเนี่ยมันก็มีส่วนใหญ่เลยนะคะหนีคดีส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่ 100% นะส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่ตีสัก90เนี่ย หนีคดีไป หรือว่า หนีภาษีอ่ะ หนีภาษีก็ติดคุกนะคะประเทศ เมืองนอกอ่ะ นะคะติดคุกค่ะมึงคุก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  แล้วเวลาชื่อมันขึ้นแบ็คลิสต์แล้วเนี่ยมันจะทำให้หางานยากมันก็เลยหางานไม่ได้อยู่ก็อดตายก็มาอยู่ที่ประเทศไทยดีกว่า เพราะประเทศไทยอ่ะเงินช่วยที่เขาช่วยมึงอ่ะที่เขาช่วยมึงอ่ะนะนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ประมาณ แต่ไม่รู้มึงมีเงินช่วยหรือเปล่าประมาณสัก 3-4 หมื่น 5-6 หมื่นอ่ะประมาณเนี้ยนะประมาณ 5-6 หมื่นที่มันคนไม่ได้ทำงานสักชั่วโมงนึงในชีวิตนะ และถ้าเกิดคนที่กูไม่เชื่อคนนึงแล้วมึงจบไอ้เกียรตินิยมอ่ะกูไม่เชื่อคนนึงหรอกมึงจบปริญญาถ้ามึงจะให้กูเชื่อนะมึงต้องเอามาโชว์ มึงต้องโชว์ เพราะว่าความที่เราอยู่กับสังคมที่เขามีความคนมีความรู้ถึงเราจะไม่มีความรู้เราก็ดูออกเลยไอ้นี่กรรมกรจบแค่ม.6 แต่เขาก็ทำงานนะเขาทำงานมีเงินเดือนมีอะไรนะ เขาก็พูดไปแบบคือการลักษณะก็เหมือนสังคมอ่ะเหมือนป้าเนี่ยตลาดอ่ะยังไง ไปเป็นเมียนักธุรกิจคุณก็มองออกว่าป้าตลาด อีเพนนะตลาด เนี่ยเหมือนกันก็เหมือนกันไอเนี่ยป้าบอกได้เลยไม่รู้ว่าจบหรือเปล่าไอ้ภาคบังคับเนี่ย มันมีเยอะค่ะฝรั่งที่ไม่จบภาคบังคับขนาดเขาให้เรียนฟรีนะมึง แล้วลูกมึงอ่ะได้เรียนฟรีไหมอยู่ประเทศไทยเนี่ยไอ้มาตินไอ้นี่เนี่ยแอบด่ารัชกาลที่10ไม่มีเหี้ยอะไรหรอก แต่ก็ต้องเอามาให้มันดูเนี่ย มึงเห็นไหม เด็กที่ยากจนอย่างเงี้ยมึงเห็นอีกเยอะในประเทศไทยอะ ว่ามึงเห็น และสิ่งที่มึงพูดได้ในประเทศไทยคือทรงพระเจริญ มึงไม่มีสิทธิ์ complain เหมือนควีนซิลิเอพูดผิดควีนอลิซาเบธของมึง มึงไม่มีสิทธิ์ ถ้ามึงเมื่อไหร่ที่มึง complain มึงจะติดคุกทันทีมึงก็ต้องโหนไปนะ25 ปีแล้วมึงอยู่ถ้ามึงเป็น โอ้ยถ้ามึงอยู่ที่สมมติถ้ากูเนี่ยอยู่ที่เนี่ย25 ปีกูได้ไปละไม่ต้อง25 ปีตามกำหนดที่เขากำหนดไว้อะกูก็ได้แล้วแต่กูเพิ่งมาอยู่ นะกูจะมา PR แต่ที่นี่กูไม่ได้สัญชาติหรอกกูรู้แน่นอนไม่ได้ ได้อย่างเก่งก็ PR ตามคู่ชีวิต พระมึงรู้ใช่ไหมว่าในหลวงร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกไม่มีพระราชาที่ไหนเทียบได้มึงกล้าถามแม่มาตินว่าเงินนั้นท่านได้แต่ใดมา ฮะ แล้วที่เขาพูดกันว่า10 ปีหรือ100 ปีก็ไม่มีทางเจริญถ้ายังมองว่ารัฐประหารคือความถูกต้อง มาติน มึงรู้จักรัฐประหารไหม มึงรู้ว่า เจ้าเนี่ยเซ็นรับรองรัฐประหารทุกครั้งไหม มึงรู้หรือเปล่าว่าทหารครองประเทศไทยมา45 ปี มึงรู้ไหม ในหลวงครองราชย์มา70 กว่าปี รถเมล์ดีๆยังไม่มีให้ประชาชนเลย แล้วมาทวงบุญคุณกับประชาชน สวัสดิการดีๆอะไรเฮี้ยงก็ไม่มี มึงโหนมึงอย่าให้น่าเกลียดไอ้มาตินไอ้ทุเรศ แต่กูรู้ว่ามึงแอบด่ารัชกาลที่10ที่ไม่พอใจในความเป็นไทย ไม่ชอบใส่ชุดพระมหากษัตริย์เป็นทองคำหนัก20กิโลท่านทรงชอบใส่เสื้อในอ่ะเสื้อในอ่ะแบบนักกีฬา บางทีท่านก็ใส่บิกินี่อ่ะแบบไม่ใช่บิกินี่อ่ะ กางเกงเข้าร่องตูดเขาเรียกอะไรวะ เกงในเข้าร่องตูดอะกูลืมอ่ะที่พระองค์ทรงโดนบีบีกันยิงพระตูดที่ เยอรมันนั่นน่ะนั่นแหละประมาณนั้นน่ะ นะโอเคค่ะนี่ไง มึงรู้จักใช่ไหมว่ารัฐประหารคืออะไรประเทศไทยนี่แหละที่ทำรัฐประหารมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติการของโลกมึงรู้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่า ปกครองด้วย ทหารมันเจริญจริงนะทำไมประเทศมึงน่ะ เขาไม่ได้ปกครองด้วยทหารหรือว่าความภูมิใจที่มึงพูดว่า ความเป็นไทยของมึงที่ว่าเนี่ยคือต้องมีรัฐประหารตลอดทุกครั้งที่ประชาชนได้เลือกตั้งแล้วมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วมาช่วยชาวนามึงเองก็ชาวนาไอ้สัตว์ โหนเจ้าเจ้าเขาเคยให้ไหมข้าวมึงเกียร์ละหมื่นกว่า 15,000เคยได้ไหมมึงอะ มึงทำนามึงเคยได้ไหม แล้วมึงรู้ไหมพรรคประชาธิปัตย์ของใคร ที่บางคนบอกอุ้ยนักการเมืองทำให้ประชาชนยากจนไอ้นักการเมืองที่มันมีอยู่มึงรู้ไหมมาตินคือใครที่มันไม่เคยทำอะไรหัวส้นตีนหีแตกและไม่เคยผิดมึงรู้ไหมว่าพรรคไหนชื่อพรรคอะไรมึงรู้เปล่า มึงต้องรู้เรื่องนี้ด้วยกูต้องพูดกับมึงพรรคประชาธิปัตย์ แล้วมึงรู้ไหมพรรคประชาธิปัตย์ของใครอ่ะเพื่อไทยกูรู้แน่ๆของทักษิณ นอมินีก็น้องสาว แต่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่ทำอะไรก็ไม่ผิดเอาเงินมาช่วยคดีปรสเนี่ยเอาเงินของรัฐบาลนี่นะ มาช่วยคนรวยมาอุ้มคนรวยเนี่ย เป็นหมื่นหมื่นล้านเป็นหมื่นหมื่น เป็นแสนแสนล้านอะท่าทางเยอะมากเป็นไงหมดอายุเมื่อเร็วๆนี้หมดอายุไปนะ แล้วความภูมิใจที่มึงว่าเนี่ย นะ ก็คือการรัฐประหารที่ในหลวงเนี่ยเซ็นตลอดมึงเห็นไทยส่งออกอะไรบ้างวะไอ้มาติน ไอ้พอเพียงไอ้โหนพอเพียงไอ้ทุเลศไอ้ฝรั่งนะทุเลศไอ้ฝรั่งโกหกตอแหล กูฟังมึงหลายคลิปเลยกูทำการบ้านหนักมากเลยเมื่อคืนเนี้ยกูฟังมึงตอแหลรัวๆมึงบอกโอ๊ยที่ญี่ปุ่นต้องซื้อก๊าซเขาเรียกว่าซื้ออากาศใส่กระป๋องทุยที่ไหนมีไอ้เหี้ย มึงอย่ามาหลอกคนไทยที่มันเขาที่เขาไม่รู้ ส้นตีน เอาอย่างนี้มึงไม่ต้องไปถึง ญี่ปุ่นนะไม่ใช่ว่าอากาศเขาแย่นะ อากาศแย่ pollution เนี่ย ก็เมืองจีนที่มันมีอุตสาหกรรมเยอะ แต่ญี่ปุ่นเขาไม่ได้ให้มีอุตสาหกรรมเยอะขนาดนั้นไอ้โตเล่ มึงน่ะหลายเรื่องมึงน่ะหลายเรื่องเดี๋ยวกูจะเอามาด่าทีละเรื่องไอ้ส้นตีน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันมึงก่อนที่มึงจะมาสอนคนอื่นนะ มึงไปเอาเมียไทยของมึงกลับมาให้กูดูหน่อยดิ เมียเขาถีบหัวมึงส่งเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ เพราะมึงคนไม่เอาไหนพอมึงคนไม่เอาไหนเนี่ยมึงก็กูชอบเปียพอเพียงกูชอบบอเปียง กูอยู่อย่างจนๆก็ได้เฮ้ยมึงนึกถึงอนาคตลูกมึงมั่งทุกสิ่งทุกอย่างนะมันต้องใช้เงินทั้งนั้นในประเทศไทย มึงเนี่ยไอ้คนเห็นแก่ตัวไอ้สัตว์กูจะบอกแค่นี้มึงออกลูกมา3 คนแต่มึงบอกว่าไม่เอาเอานั่นไปแลกนี่กินกล้วยกินนั่นเฮ้ยมึงถามลูกหรือมึงหรือเปล่าว่าลูกมึงอยากกินอะไรบ้าง มันไม่ได้อยากกินกล้วยทุกวันน่ะกูเห็นมึงไปตัดกงตัดกล้วยทำนนทำนี่ทำนาทำขนมข้าวเหนียว ลูกมึงก็อยากกิน MK ลูกมึงก็อยากเปลี่ยนรถเปลี่ยนชาติ เมียมึงก็เหมือนกันเขาก็อยากใส่เพชรใส่ทอง แล้วมึงดูพวกเจ้าพวกศักดินาที่เมืองไทยเนี่ยเขารวยๆทั้งนั้น ถุยทุเรศแค่นี้พอกูเหนื่อยกับมึงชิบหายเกือบ20 นาที